สวัสดีครับ ผมอาจารย์ต้นแปดริ้วนะครับ วันนี้มาลองคันสนูนะครับ คันสนูคันร้อยสี่สิบสองเซนนะครับ ใบเก้ามิลครับใบเก้ามิล เดี๋ยวลองฟังกันดูนะครับ นะครับ คันร้อยสี่สิบสองเซนนะครับ ลองฟังดู โดนกิ่งไม้ ก็จะประมาณนี้นะครับ เหนื่อย เสียงก็จะประมาณนี้ ลองฟังอีกรอบหนึ่งนะฟังอีกรอบหนึ่ง เหนื่อยนะครับเหวี่ยงไม่ไหว คันมันเบามากนะครับ คันเบามาก อันนี้ถ่วงเลยนะถ่วงด้วยหัวน็อตนะครับ ก็จะใช้แรงเยอะนิดนึงครับเพราะเป็นเป็นคันเบา ดูอีกรอบนึง ต้องค่อยๆไล่ระดับขึ้นนะครับเพราะว่ามันเป็น เป็นคันกินลมเบานะครับคันนิ่ม ตอนเหวี่ยงต้องค่อยๆไล่ระดับขึ้น ประมาณนี้นะครับ เหวี่ยงไม่ไหวนะครับเหนื่อยเพราะว่าคันมันเบามากครับ คันร้อยสี่สิบสองเซนนะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับคันใบตาลนะครับ